ตายงงงง งงเลยกูเอาตัวไหนก่อนดีงงเลยกู เลือกไม่ถูกเหมือนกันไอ้เหี้ย
พี่เป็นอะไรกับชีวิตกูนักหนาวะ
มึงก็ไปเสียมันดิเสียตังค์แชทมันนะ
ฮะ
ไปเสียตังค์แชท
เย็ดทำได้ไงวะ
ปิดได้อะ
ไอ้คนที่เล่นเนี่ยนะ
เดี๋ยวกูบุกได้นะเย็ดแม่กูรู้ชื่อพ่อเมื่อไหร่กูด่าแม่ยันโคตรพ่อแม่สัส
เอ้าทำไมกูยิงไม่ตาย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย นางเหลาแม่ง <laughs> นางเหลาแม่ง ไอ้เหี้ย
ภูมิไหนอ่ะภูมิภูมิไหนวะภูมิน้องไอ้ภูมิไอ้นี่ป่ะเออใช่ใช่ป่ะ
ใครอะ
ใช่ป่ะ เออแล้วใช่ป่ะ ใช่ภูมินี่ป่ะ
อืม
ภูมิไหนวะ ภูมิภูมินี่ ดูทีมดิใช่ภูมิป่ะเออไอ้ภูมิไอ้ภูมิไอ้ภูมิแฟนเล่นกับภูมิดีกว่าหนึ่งหนึ่งมันขึ้นมากู มันไม่เข้าท้องหรอวะ
ภูมิไหนวะ
ภูมิมันเนี่ยไอ้ภูมิที่มึงแต่งภาพสโมกวีดมันพื้นหลังแม่งมีแต่กัญชาอะไรไอ้สัตว์ บวกสามมาแสน
ฮะ ใคร
เซฟบอกว่าอภิยัตบวกสิบทุยสองพันสิบบวกสาม
บวกสิบเลยเหรอ
อุ้ยเยอะแม่งกระโดดเยอะอยู่นะ
หืม
อ๋อเวลสิบแปดสมควรกระโดดเยอะเยอะแม่ง
ทำไมมึงโหดจังวะหืมเพื่อนทำไมมึงโหดจังวะทำไมมึงโหดจังวะเริ่มมีดเนี่ยฮะมึงทำไมมึงโหดจังวะ เราเอาเอาหายหายหายไปไหนเล่าดาบ้าเอ้ย
ดูสิไล่น้องเหมือนเป็นคนอื่นไกล
อื้อหือฟุกฟุก ฟูมสโมกวีช